เรื่องเด็กเลี้ยงแกะควอนตัมแห่งดาวซอก้า9กาลครั้งหนึ่งไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ แต่บนดาวที่ชื่อว่าซอก้า9ดาวแห่งแสงสีฟ้าเรืองรอง เต็มไปด้วยทุ่งพลังงานและแกะควอนตัมที่ลอยอยู่กลางอากาศราวกับฝัน ที่นั่นมีเอเลี่ยนตัวน้อยชื่อว่าซีโฟ เขาคือเด็กเลี้ยงแกะควอนตัม งานของเขาคือเฝ้าดูแลฝูงแกะพลังงานไม่ให้ใครมาขโมยไป ทุกเช้า แสงดาวส่องลงบนทุ่งเรืองแสง ซีโฟเดินท่ามกลางฝูงแกะควอนตัมที่ลอยตัวเหมือนก้อนเมฆแสง แสงสีฟ้าเต้นรีประยับรอบตัวเขา โลกดูงดงามและเงียบสงบ เสียงแกะพลังงานลอย วืด วืด แต่เมื่อวันผ่านไป ความเงียบสงบก็กลายเป็นความเหงา ไม่มีเพื่อน ไม่มีเสียงหัวเราะ ซีโฟเริ่มมองท้องฟ้าแล้วถอนหายใจยาว เฮ้ยถ้ามีอะไรตื่นเต้นกว่านี้ก็คงดีนะ เขาพึมพำเบาๆ เสียงลมเย็น เพลงช้าเศร้า แล้วไอเดียแสบๆ ก็ผุดขึ้นในหัวของเขา ซีโฟหยิบไมค์โฮโลแกรมขึ้นมา แล้วพูดเสียงดังว่า ช่วยด้วย นักล่าอวกาศมาลักแกะแล้ว ทันใดนั้นเสียงไซเรนของหมู่บ้านดังขึ้น ยานของชาวบ้านพุ่งออกมาจากท่าอย่างรวดเร็ว เสียงยาน ฟู่วูวูวูปิ๊บปิ๊บ แต่เมื่อพวกเขามาถึงกลับเจอแค่ซีโฟที่หัวเราะกลิ้งอยู่บนพื้น ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีนักล่าอะไรทั้งนั้นแหละ เสียงหัวเราะเด็กผสมเสียงประกายไฟ ไม่กี่วันต่อมาเขาก็แกล้งอีกครั้ง ช่วยด้วย นักล่าอวกาศมาอีกแล้ว ชาวบ้านมาช้ากว่าเดิม และเมื่อพบว่าซีโฟโกหกอีกครั้ง พวกเขาหน้าตึง ไม่พูดอะไร แล้วขับยานกลับไปเงียบๆ ทิ้งไว้เพียงซีโฟที่ยืนอยู่คนเดียวใต้แสงจันทร์สีฟ้า เสียงก้าวเดินช้าๆ ดนตรีหม่น คืนหนึ่ง เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนทั่วฟ้า ยานนักล่าอวกาศจริง ๆ ปรากฏขึ้นเหนือหัวเขา แสงเลเซอร์สีแดงยิงลงมา แกะควอนตัมเริ่มถูกดูดขึ้นไปในกรงพลังงานทีละตัว เสียงระเบิดพลังงานฟู่บึ้ม ซีโฟตกใจสุดขีด เขารีบตะโกนผ่านไมค์ช่วยด้วย คราวนี้จริง ๆ นะ นักล่ามาแล้ว แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีใครเชื่อเขาอีกต่อไป เสียงสัญญาณวิทยุเงียบ ซี่ ชาวบ้านมาถึงในที่สุด แต่ทุกอย่างสายเกินไป ฝูงแกะเกือบทั้งหมดหายไปในอวกาศ ซีโฟยืนมองทุ่งว่างเปล่า น้ำตาไหลเป็นประกายแสง ทั้งหมดเป็นเพราะคำโกหกของเราเอง เขาพูดเบาๆ ชาวบ้านไม่ได้ดุ เพียงยืนข้างๆ แล้ววางมือบนไหล่เขา ดนตรีอบอุ่นแผ่วเบา วันต่อมาซีโฟปลูกเมล็ดพลังงานลงในดิน เมล็ดเรืองแสงเติบโตเป็นลูกแกะควอนตัมตัวใหม่ เขายิ้มและให้สัญญากับตัวเองว่า ต่อไปนี้จะพูดแต่ความจริง เสียงแสงขยาย วืด ปัง เพลงสดใส จากนั้นทุ่งแกะควอนตัมก็กลับมาสวยงามอีกครั้ง และทุกครั้งที่แสงแกะกระพริบ ซีโฟจะนึกถึงบทเรียนครั้งนั้นเสมอ คำโกหกเพียงคำเดียวอาจดับความเชื่อใจทั้งจักรวาล แต่ความจริงใจสามารถจุดแสงนั้นขึ้นใหม่ได้เสมอ